เช็คตัวเลขที่ต้องห้ามใช้ในเบอร์โทรศัพท์มือถือกันต่อ สัปดาห์ที่แล้วเราพูดไปแล้วกลุ่มตัวเลขกลุ่มนี้แต่ยังไม่หมดเพราะว่ามันเยอะมากจริงๆ ในสัปดาห์นี้ค่ะอาจารย์ปอนนางฟ้าเลขลิขิตจะพาคุณผู้ชมไปดูซิว่าตัวเลขต้องห้ามที่เหลือเนี่ยห้ามใช้ในเบอร์โทรศัพท์มือถือมีอะไรบ้าง ติดตามกันได้ในช่วงของเลขคลิกชีวิตค่ะ คุณผู้ชมค่ะเลขคลิกชีวิตในสัปดาห์นี้เราจะมาพูดกันต่อสำหรับตัวเลขต้องห้าม ห้ามใช้ในเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ และเช่นเคยค่ะอยู่กับอาจารย์ปอนางฟ้าเลขลิขิตแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณตอง
สวัสดีค่ะเรามาพูดกันต่อค่ะอาจารย์คะลุยเลยค่ะตัวเลขต้องห้าม
อย่าเพิ่งรีบลุยค่ะ
เหรอคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมตกใจว่าอยู่ดีๆมาต้องห้ามอะไรไม่พูดกันถึงเบอร์โทรศัพท์เลยเหรอแน่นอนค่ะเบอร์โทรศัพท์นะคะโครงสร้างหลักๆก็คือมี10ตัวเลขนะคะ3ตัวแรกอย่าไปสนใจเนื่องจากเราทำอะไรกับเขาไม่ได้
อันนี้กลัวมาก ค่ะ ค่ะ อืม
ถูกรันมาโดยระบบนะคะ
ค่ะ
เราจะมาสนใจและให้ความสำคัญที่7ตัวหลังหรือจับคู่เป็น6คู่เลขตามชาร์ตนะคะสัปดาห์ที่แล้วเราทิ้งท้ายไว้ที่เลขหนี้สินคือ2772 สำหรับสัปดาห์นี้ค่ะเลขปากพาจนนั่นก็คือ3443 ค่ะคุณใบตอง
ค่ะ ใช่ อุ๊ย 3443นะคะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าเลขนี้ เลข4เป็นเรื่องของการเจรจานะคะเลข3เป็นเรื่องของพลังที่มีมากเหลือเกินเมื่อรวมกันไม่ค่อยระวังปากละเผลอพูดเสมอเลยพูดจาขวานผ่าซาก
ค่ะ ค่ะ
ผู้ฟังตกใจ โอ้เกิดศัตรูง่ายมากเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วสำหรับคู่เลขต่อไปอย่ามีเหมือนกันนะคะก็คือ3773ค่ะ
3773 ก็ห้ามเหรอคะ
สำหรับ ใช่ค่ะ3773นะคะเป็นเลขที่ทำให้ผู้ใช้เกิดความเครียดถึงแม้ว่าข้อดีจะมีบ้างล่ะแต่ว่าถือว่าเป็นส่วนน้อยคือมีความมานะพยายาม
ค่ะ
แต่ว่าเลข3773เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงอารมณ์มุ่งมั่นไปที่การทำงานอยากให้ประสบผลสำเร็จดังนั้นมีอะไรขัดใจนิดนึงอารมณ์ขึ้นทันทีแล้วกลายเป็นระเบิดแบบรุนแรงด้วยความกดดันนะคะสำหรับ3773ค่ะ
อืม ไม่ได้เลยอ๋อ ค่ะ อืม
เลขคู่ต่อไปค่ะจะเป็น3883นะคะ3883ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่ทำให้ผู้ใช้อารมณ์ร้อนมากอารมณ์ร้อนเลข8เป็นเลขของอำนาจบารมีมีความกล้า
ค่ะ
กล้าได้กล้าเสียจนเกินไป
อืม
ก็ถือว่าไม่ดีแน่ๆถ้าผู้ใช้เลขนี้
อะไรที่มันมากเกินไปมันก็ไม่ดีเนาะอาจารย์
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
มาที่เลข4884นะคะเลขนี้ถ้าใครมีในเบอร์โทรศัพท์ให้สงสัยไว้เลยว่าทำไมชีวิตเราดูเหมือนเกี่ยวข้องกับคดีความเยอะจัง
อ๋อ
ไม่ว่าจะไปค้ำประกันอะไรให้ใครเด็กเข้าโรงเรียนเราก็ไปค้ำประกันในฐานะเป็นผู้ใหญ่
ค่ะ อืม
ญาติพี่น้องขอไปปรากฏว่ามีปัญหาเกิดขึ้นเรารับคดีนั้นมาเอง
ก็คือเหมือนซวยอะรับเองซวยเอง
ใช่แล้วเรื่องเอกสารก็จะมีปัญหาด้วยนะคะเลขคู่ต่อไปค่ะเกี่ยวกับเรื่องการครองเรือนอีกแล้วนะคะ
ค่ะ มาเลยค่ะเรื่องนี้หลายๆคนรอคอยค่ะตั้งใจจดมาก
6776ค่ะ
6 7
ถือว่าเป็นเลขของการ
7
แยกกันอยู่เลิกราหย่าร้าง
อย่าร้างอืม
เนื่องจากว่า
ค่ะ
เป็นเลขของความแตกต่าง เลข 6 เป็นเลขในแนวศิลปะ แนวเพ้อฝันต้องการความโรแมนติก
ค่ะ
เลข 7 เป็นเลขของความมุมานะ มุ่งหน้าจะทำแต่งาน เมื่ออยู่คู่กันเป็นแรงที่เป็นแรงคนละด้านน่ะมาอยู่ด้วยกันนะคะทำให้ผู้ใช้เลขนี้
ค่ะ
จะเสียใจมากกับคนที่อยู่ด้วยแล้วไม่เคยโรแมนติกหากันเลย
อ๋อ
พูดจากันก็ไม่รู้เรื่องแล้ว
ค่ะ
จะเป็นเลขของชีวิตพลิกคว่ำด้วยนะคะสำหรับ
อืม
6776 มาถึงเลขคู่ต่อไปค่ะ 6886 นะคะ บางท่านอาจสงสัยล่ะ เพราะว่า เป็นเลขที่ คนจีนศาสตร์จีนจะบอกว่าเป็นเลขดี เป็นเลขเงินทองไหลมาเทมาไม่จบไม่สิ้น
ใช่ ค่ะ แล้วมันไม่ดียังไงคะอาจารย์
จริงๆมันก็ดีนะคะ แต่ถ้าเรามามองในชีวิตความเป็นจริงว่าเป็นไปได้ไหมที่ใครสักคนหนึ่งจะใช้จ่ายเงินทองได้ตลอดเวลาและทุกๆวัน
อ๋อ
โดยที่เขาเหมือนกับ ไม่มีสติในการใช้เงิน
แสดงว่าจะต้องเป็นเลขที่ฟุ่มเฟือย
ฟุ่มเฟือยด้วยแล้วก็เรื่องของความรักก็ฟุ่มเฟือยด้วยนะคะ
ค่ะ อ๋อ
จึงบอกว่าเป็นเลขไม่ดีนะคะ
ค่ะ
คู่ต่อไปค่ะก็คือ 77 คู่นี้
77 ก็ไม่ดี
โดนมากับตัวเองแล้ว เป็นเลขที่หนักในเรื่องของการนอนไม่หลับ ย้ำคิดย้ำทำ
อ๋อทำไมคะอาจารย์
อย่างที่เราบอกว่าเลข 7 เลขเดียว
อืม
ก็ยังรับผิดชอบมุมานะโครงการจะยาวแค่ไหนฉันรอคอยได้ฉันสู้ฉันกระหน่ำมาก
ค่ะ อืม
อดอาหารถ้าเพื่อที่จะให้งานสำเร็จก็ทำมาแล้ว
ทำได้อา
7 2 ตัวมาเนี่ย
อ๋อ
เครียดเครียดจนกลายเป็น
ทวีคูณเข้าไปอีก
ถูกต้องหลับแทบไม่ลง
ค่ะ อืมค่ะ
อีกหนึ่งเลขค่ะ เลขสุดท้ายนะคะ
สุดท้าย
88 ค่ะ จะมีคนรู้สึกขัดแย้งกับเลขนี้ว่าเขาบอกว่าดีนี่เลข
ใช่ เป็น infinity
8 ถูกต้องจริงเลข
อืม
8 เลขเดียว ด้านดีมีเยอะเลยก็ที่บอกว่าเป็นเลขของอำนาจบารมี
ค่ะ
ลูกน้องบริวารจะเชื่อฟังนะคะ แต่อย่าลืมว่า 8 รวมกัน 2 ตัวมหาศาลมาก
อืม
พอมหาศาลแล้วเกิดอะไรขึ้นณวันนี้เรามีแรงเรามี power ก็มีลูกน้องฟังเรา แต่ณวันที่เราล้มล่ะจะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
คนเหล่านั้นจะกลับมาเหยียบเราได้ค่ะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ปอนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะในสัปดาห์ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของตัวเลขที่เราต้องมีการศึกษาข้อมูลให้ดีๆก่อนที่จะใช้นะคะขอตัวไปก่อนเดี๋ยวต้องไปถามอีก2ท่านว่ามีตัวเลขเหล่านี้หรือเปล่าค่ะ